โอ้ย เขาอ่อนมอนว่ะ โอ้ยเกิดหน้าเครื่องใส่เลย
เฮ้ย อมรมาอมร
ใส่เลยมาสาม
เกินนะเครื่อง
ฮัลโหล
มีรุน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 
ปั่นก่อนปั่นก่อนเจอเฟดดี้นะเจอเฟดดี้นะ
ผมก็ปั่นอยู่เนี่ย
เจอเฟดดี้นะเจอเฟดดี้นะตอนนี้อยู่ขวาล่าง น่าจะสายวางบ่อแน่เลย
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคเครื่องนี้เสร็จทั้งนั้นน่ะอย่าลงขวาล่างก็พอ
ขวาล่างอยู่ไหนบ้านเล็กอยู่ไหนอะพี่แต่ตาเนี่ย
ขวาล่างไง เฟดดีนะเฟดดี เฟดดี้ Google อะ แล้ว
เฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้กูเกิล
นำเลยครับนำเลยครับเข้าบ้านใหญ่ได้ไหม
บอกไม่วางเลยวะ
วางไม้เปล่า
เออบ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 อ
บอบอ บอบอเป็นอย่างดอก
บอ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 
อยู่บ้านใหญ่เด้ออยู่บ้านใหญ่ อยู่บ้านหลังใหญ่ อยู่สามคนเลยบ้านหลังใหญ่
แก้เขาแก้
สวัสดีคุณณณณเย็นเหรอครับผมณเย็นณเย็นบ่
ตอนนี้ไม่เย็นแล้วครับร้อนแล้วครับตอนเนี้ย
ร้อน พกสองเครื่องว่ะ
ลากลงบ้านเล็กนะ
ลงโลดบ่มีไผอยู่ เบสเมนต์อยู่บ้านใหญ่
อุ้ย ผมผมกด spacebar แล้วอะ
เบสเมนต์อยู่
อุ้มล็อกอุ้มล็อกเครื่อง
เบสเบสอ๋อแปลว่าล็อกฝั่งซ้ายหมดเลยว่ะเอ้ยทางนี้ผมต้องปั่นฝั่งซ้ายแล้วแหละ
เมื่อกี้ทันนะน่ะ แต่ว่ามันลบไม้ไม่ได้อ่ะ
ใช้เดี่ยวช่วยนะ
นี่มีกระดูกหักนะพี่
มีหัวหมู
อยู่กับผมอยู่กับผม
หัวหมูอุ้มแล้วล็อกเครื่องแล้วก็รูน
แฮกรูนเหรอ มีเหรอรูน
แต่ก่อนอื่นอ่ะแต่ก่อนอื่นอ่ะตอนนี้ผมตาบอดผมไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนมั่ง
เจอแล้วเจอแล้วอันนั้น perk
เฮ้ยเฮ้ย
มีมีรูนรูนมี
มีคนคอหักมาหาผมอ่ะ
perk totem ไฟนะ เดี๋ยวหิ้วให้ก่อน วางเลือด โอ้ทุนหัวของบ่าวคือฝ้าวแท้
อยากรู้มันแล้วมันโซโล่อะครับโซโล่แล้วมันตีล้มเลย
มันน่าจะมานะ เขาเขาอยู่ขวาล่าง
เขาลงไปบ้านเล็ก
เฮ้ยโดนดึงหลัง
ดึงหลังจากอะไรจากช่วยเนี่ยเหรอ
ดึงหลังจากเครื่องเลยโอ้โหอะไรของฉายเดี่ยววัน
อ๋
ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
นี
อ
้ มันวาร์ปมาตอนไหนวะหรือมันมาข้างหลังวะ โอ้โห คือสะออนแท้เนาะ
โดน โดนเข้าข้างหลังเสียความบริสุทธิ์ไป
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ขอเวลาอีกไม่นาน เครื่องจะเสร็จ
อยู่ใครเนี่ยอยู่ใคร
อยู่กับผม
ฟุกมาช่วยฟุกอยู่ซ้ายล่างอ่ะฟุกฟุกต้องมาขวาเหมือนเดิมเขาเล่นอยู่ขวาไอ้เขาเล่นอยู่ซ้ายกลางนะน่ะ
มันก็เปลี่ยนเป้ามาหาน้าแล้ว
เปลี่ยนเป้าแล้ว
โอ้ ยเปลี่ยนเป้าแล้วโอ้
ซ้ำเครื่องให้นะหน่อยซ้ำเครื่องให้นะหน่อย
ย ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเนี่ยแท็กเตอร์
เครื่องน้าอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ นี่เดี๋ยวปลุกก่อน
โอ้ย บ่มีไม้เลยว่ะตรงนี้ไอ้ปุ๊กใช้ไปแล้ว ตายแล้ว
ห้องข้างบนกลางผมเล่นหมดแล้วครับ
เฮ้ย
ขวาถึงกลางผมเล่นไปหมดแล้ว
โอ้โห
เออถึงว่าเดี๋ยวมาไม่มีไอ้หยังเลย
ต้องปั่นบนแล้วแหละ ฮิวตัวเองได้ปะทุนหัวของบ่าว
ได้ครับ
น่าจะมีแต่แต้มเชื่อว่าตัดเนี่ย
โอ้เจอฉายเดียว
ผมช่วยผมช่วย
ต้องดึงหรือเปล่า
ผมช่วยผมช่วย
โอเค
แต้มช่วยครับตอนนี้แต้มช่วยครับ
ช่วยเลยช่วยเลยอยู่กับฉายเดียว เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เดี๋ยวลงล่าง
แท็กเตอร์เล่นได้ครับแท็กเตอร์
กลับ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 
มาไป
กลับเด้อกลับเด้อ
โอเคโอเค โอ้ย โอ้ย
ไปไหนพี่
โอ้ยผู้ใดเปิดเพลงนี่ฮะ
Shut the fuck up.
พี่ไก่พี่ไก่เอาบอดเข้ามา
Oh, I'm stupid.
โอ้ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์
ผู้ใดล่มอ่ะ
เออผมไปบอด
จะลากเข้าบ้านใหญ่เด้อ
เขาอุ้มมาแมนบอก
ลากเข้าบ้านใหญ่เด้อ
โอเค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 เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
Shut the fuck up.
ยังไม่เสร็จเหรอบ้านใหญ่อะข้างในอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยยังไม่ได้ปั่นเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมปิดเสียงเพลงก่อน
บอเครื่องเครื่องบ้านใหญ่เลี้ยวไปแล้วตัว
มาแท็กเตอร์มาแท็กเตอร์หาผม
วาร์ปไปวาร์ปไป
ผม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 อยู่ขวากลาง
เอ้ยเอ้ย
หลังศาลาเล็ก
เออ ขวากลาง
ขวากลางครับสวัสดีสวัสดีครับน้าน้อยเอา
ผู้ใด
เจ้าเจม เต้าเจม
อืม เจมส์บอนด์
ผมมาผมมาผมมาผมขวาซ้ายเอ้ย ซ้ายซ้าย
ซ้ายล่างหรือเปล่าซ้ายบน
ขวาซ้าย
บอกไม่บอกบอกขวาซ้ายกูจะรู้ไหมเนี่ย ขอบ
<laughs>
ขอบคุณผู้กดไลค์ผู้ขี้เด็กด่างนะผู้หลับปุ๋ย ผมตกใจใครวิ่งมาข้างหลังผมเครื่องแตกเลย
โอ้ยขวัญอ่อนแท้
หมาเนี่ย
อยู่กับผมอยู่
มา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 เอาเสร็จเอาเสร็จเอ้ย
ไม่ได้นะมันมา
แต้มช่วยแต้มช่วยผมสามพันแล้วเนี่ย
นะพร้อมที่จะเล่นหรือยัง
แทงหลังไปแล้วแทงหลังไปแล้วลากไปลากไป
ช่วยเหรอ
อยู่ใช้เดียวอยู่ใช้เดียว
ไม่ไม่ พี่ปอช่วยเอ้ยเดี๋ยวผมช่วยเองก็ได้วะ
โอ้ผมพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
เอ้ยไม่ได้ช่วยผมช่วยไม่ได้พี่เดี๋ยวเล่นอยู่ครับ
มาช่วยดิมาช่วยดิลงซ้ายล่างแล้ว
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปแล้วครับ
ลงซ้ายล่างแล้วลงซ้ายล่างเอา
ผมมาอยู่ซ้ายล่างผมมาอยู่ซ้ายล่าง
อยู่จะเสร็จยังเอ้า มันมามันมาซ้ำมันมาซ้ำ
มามาฟุกมา
ไปแล้วนะเดี๋ยวผมบล็อกให้ล้มให้หนึ่งที
โอ้
ไปเลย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 ได้ซ้ายล่างแล้วไป
ย
สวีดัตคุณหลับปุ๋ยแล้วก็สวีดัตคุณสตาร์ไฟด้วยนะครับผมสตาร์
เลยไปเลย ไปเลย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 
สตาร์ไฟ ฟุกไปหาแฮกรูนดีกว่า
ฟุกฟุกฟุกไปช่วยเลย ใช่
ฟุกวิ่งหาหาโทเทมดีกว่า
เดี๋ยวปั่นไปเดี๋ยวเครื่องนี้ก่อนก็ได้อยากปั่นปั่นกับพี่เดี่ยวเครื่องนี้
โอ้ทันเฉย
ไปไปไปปั่นด้วยกันเลยพี่
ไปเราต้องบล็อกนะนะโดนเลือดต่อ
เอ้ยไอ้ แล้วไอ้ที่ว่าเห็นไอ้ที่ว่าเห็นรูนเห็นรูนนี่ไม่แคะอีกเหรอ
มามานะมา
ฮะ ฮะเห็นรูนยัง
ใครเห็น
อ้าวเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลสวีดัตนะครับฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีใครเห็นเลยนะ
โอ้ยไอ้เครื่องนู้นเยอะแล้ว
โอ้ยเบสเมนต์
ไปแล้วรถแท็ก
มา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 เครื่องผมมาเครื่องผม
รถแท็กเตอร์
เฮ้ยระวังระวังมันมัน
ไม่เห็นไม่เห็นนะ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
<laughs>
นะ นะหาแฮกรูนก็ได้นะ แต่ผมช่วยเอง ผมว่าแฮกรูนน่ะมันไปหาไอ้ฟุกต้นเกมอ่ะอยู่ตรงไหนมันต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไอ้ฟุกเจอ
โอ้กลับมากลับมา
แทงหลังไปยัง
ยังครับยังยัง
รับให้ทิ้ง
ลงก่อนก็ได้พี่ก็แทงหลังแทงก่อนค่อยรับพี่ก็รับ
ผมผมผมเกิดขวากลาง
เอารับเลยเหรอ
รับเลย
ผมเกิดขวากลางอ่ะ
ล้มแทนยังได้เลย
เอ้ย ทำไมโล่งเลยอะ
บนบ้านไม่มีว่ะไอ้เหี้ย
ไปโลดไปโลดไปโลด
ต้องไปหาตามแมสไปแล้ว
ไปโลดไปโลด บ่ต้องห่วงสัน
โอ้ยตกใจ <laughs>
อรุณอรุณ
มาแล้ว
โอเคผมดึง
ดึงแล้ว
อยู่กับใคร
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
อยู่กับปุ๊กอยู่กับปุ๊กเอ้ยน้าไปซ้ำเครื่องไว้ลากไปไกลป่ะหรือยังวนแมสอยู่
อยู่บนเนินอยู่บนเนินมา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 ละลากละลากละ
อ่าโอเค
พี่เดียวติ๋มบอ
ติมมี่อย่าง
สติ๋มสติ๋ม
สติมอยู่ พี่แม่งโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอะไรอันตราย
ไอ้มันไม่แจ้งเตือนผมว่าพี่
เราไปกดเราไปกดไอ้นี่ไง
เออเออ
follow พี่สองครั้งไง
ไม่รู้เมื่อก่อนมันจะเด้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันไม่เด้ง
ลากลงแท็กเตอร์นะ
ลงใส่กับลงโลด น้องเต้าเจมส์อยากโดนพี่ตบอีกไหมครับผม พี่พร้อมจะเล่น killer ให้นะ <laughs> พี่พร้อมจะฝึกให้น้องนะ ผมหาแฮกรูนอยู่เหมือนกัน
อ้าวยังไม่ปั่นเหรอแล้วใครปั่นอ่ะ
ว้ามาเหรอ
ไม่
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
ว่าไม่ว่าอุ้มอยู่
ใครเย็ดอะไรตะแนวตะแนว
ป้ามป้ามป้าม
วาร์ปไหม
ไม่ว่าไม่รู้
ไปหา
มาตะขอพี่เดี่ยวลงแสงพี่ครับ
โอเค เกินนะพี่เจมนะ ขอกลับไปฮุกนะ
ไปนะ
กลับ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 
หลบไป
ขอบคุณการกดแชร์ของน้องซีอันเป็นที่รักยิ่ง
ผมมีทางผมมีทางหลังนะผมมีทางหลัง
เออเออเออ
ด้วย ทำไมแฮกรูนไปไหน
ไม่ต้องไม่ต้องหาแล้วเบิ้งปั่นเลยมั้ง ไปลุมสามอยู่ตรงไหนนี่ มีเครื่องไหนติดไว้หรือเปล่า ไอ้ไอ้เจ้าเปาะอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่กับ
เฮ้ยทางหลังทางหลัง
นายข้างคุกครับ
มันมาแล้ว
ข้างหลัง
ก็อยากโดด
ปั่นหรือ
ก็อยาก
ปั่นหรือเปล่า
ก็อยากโดดอยู่
กำลังจะไปปั่นเนาะ
เฮ้ยนัดเดียวออกออกมาจากแมสตะกี้ดิมาอยู่ไหนนะไปไหน
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมออกไป นะอยู่ไหน
ในที่นัดเดียววนอยู่ อยู่ซ้ายบนเด็ดถ้าอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้ว แต่ไอ
หลุดนะหลุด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 
ไอขาหมูมันจะตายหรือเปล่า
ไปศาลาอยู่อยู่ศาลาอยู่ศาลา
มาแล้ว
มาแล้ววาร์ปมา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 วาร์ป
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่นะ
โอเคครับปั่นต่อ
นะ นะไปขวาบน นะเล่นอยู่ขวาบน
อะไร
ฮ่าฮ่าฮ่ามันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา
เฮ้ยระวังเปาะระวัง
เอาแล้วเอ้ย
มาร้องเพลงเศร้า เข้าแนวลูกทุ่ง
ระวังเปาะน้ำไม่รู้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออ
บอกบอกเป็นอย่างดอก
ว่าเป็นอย่างเขาเอ้ยใจเฮ้ยลมไม้ไม่ได้
นั่นไงเรา อะไรอะไรน้องซี
โอ้ย
อะไรน้องซี ต้องเสร็จนะ ยังไงก็ต้องเสร็จนะ
เจอรูนแล้วอยู่บ้านเล็ก
ไม่ต้องเจอแล้วไม่ไม่ต้องเจอแล้วนะไม่ต้องเจอแล้ว
ยังไงก็ต้องเสร็จ ประตูอยู่ซ้ายกลาง กับซ้ายบนโอ้แม่งติดกันเลย ประตูติดกันนะนะ
เกิดเลยนะ
เสร็จได้เปล่า นี่ไงเราไว้ไว้ไว้ออกเปิดดิเปิดดิไปดักหน้าประตูแล้ว ระวังนะเขาอาจจะมีกั้นประตูหรือเปล่า
ไม่มี
ก็เขายังไม่ได้แขวนมันจะมีได้ไงล่ะ
<laughs>
นะประตูบานนั้นเปิดแล้ว เขาดักหน้าประตูนะนะ
ยังอยู่กับผมครับ ยังอยู่กับผมบ้านนี้
เออก็นั่งรออยู่งั้นแหละนั่นไงเรา
เอ้ยพี่โนวัน
ได้
เฮ้ย
โนวัน
ไงก็บอกเรา
เหี้ย
ออกได้ปะ
ให้
ออกได้อยู่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอ
อ๋อเฮ้ยเปิดทันไหมเรา
อ
มาแล้ว
ทันทันครับทันทัน น้ำบ่ต้องย่าน
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆโอ้ยโอ้ย
ท้าทายเราท้าทายเราเก่งอยู่หน้าประตูอยู่แล้วเราท้าทายอำนาจ
ไอวีเดี๋ยวไอวีนี่คือแรงอะไรวะ
<laughs>
ไอวีคือสี่
ชี้หน้ามัน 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 <laughs> บอกแล้วฉันเก่งหน้าประตู ยูหูยูหู <laughs> เก่งหน้าประตูยูหูยูหู
พี่พี่พี่ พี่แปะพี่พี่ปอล็อกเอ้ยพี่ปอแรงอะไรเหรอครับ
หึ เล้ง ทองครับผม
แรง
ฮะ
แรงสี่อ่ะ
ทอง เล้งสี่
แรงสี่
ทองสี่
บวก บวกบวก ถ้าก็บวกไปห้า เป็นแรงเก้ามั้ง
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ปุ๊กเคยเล่นอาร์
บอกห้าเลย
โอวีไหม
อ๋อ
ถ้าปุ๊ก อ่ามันจะเปลี่ยนน้ำน้ำเหมือนกับ อาร์ โอ วี แต่แค่มันจะเปลี่ยนสีโล่
มันมันมันจะนับเหมือนอาร์ โอ วีใช่ไหม
อ่าน้ำน้ำเหมือนกันนะขีดมันจะเป็นดาวแทนนะ แต่แค่สี
เท่าเท่ากับตอนนี้
สีแรงมันนะ
เออ
เออ
อ๋อ
เข้าโนวันมา
แต่แค่มันไม่ใช่สีแดง
เขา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 ไม่นับเป็นเลขแล้วใช่ไหม
เอาสั่นกลัวลูน
ใช่แต่แค่มันจะเป็นสีไอ้ข้างหลังเนี่ยถ้าสูงขึ้นไปมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีไอ้ ต่างๆกันแรงแดงแดงหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมล่ะ
ลูนเขาเกิดดีมากเลยนะเราหาไม่เจอเลย